หาเราเจอบน Google แค่พิมพ์รถบรรทุกดีๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนัก ซื้อขายรถบรรทุกอย่าลืมนึกถึงเรานะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมรถสิบล้อติดเครนนะครับ ตัวรถนะครับ Isuzu FVM สองร้อยสี่สิบ แรงม้า จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ตัวเครนนะครับ ทาดาโน่นะครับ ห้า ตัน สี่ ปอกขอฮุกนะครับ เครนใหม่เลยนะครับ สำหรับเครนสภาพใหม่มากนะครับ ตัวกระบะพื้นเรียบนะครับ ความยาว หกจุดเจ็ด เมตร สนใจชมรถก็สามารถเข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆ แล้วกดนำทางมาได้นะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ มีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี Line อยู่บนหน้าจอของพี่ๆนะครับ แอดไลน์เพิ่ม พูดคุยได้นะครับ ขอรูปขอรายละเอียดได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรสามารถโทรคุยโดยตรงกับเฮียได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เราตั้งราคาไว้ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ยางดอกเต็มทุกดอกนะครับ รถพร้อมใช้งาน เครดิตดีจัดเต็มนะครับสำหรับคันนี้ ซื้อสดราคาพิเศษ แวะเข้ามาพูดคุยได้นะครับ สำหรับร้านเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด เสาร์อาทิตย์วันนักหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดนะครับ สนใจชมรถสามารถมาได้เลยนะครับ สำหรับรถเครนนะครับ ช่วงนี้มีทั้ง สิบ ล้อ หก ล้อนะครับ หัวลากติดเครนก็มีนะครับ ทั้ง สาม ตัน ห้า ตันนะครับ อยากได้รถเครนนะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกคันนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ สนใจยังไงนะครับ สอบถามพูดคุยได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมเข้าไปกดนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับ กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เวลามีรถเข้าใหม่ก็จะแจ้งเตือนพี่ๆนะครับสำหรับคลิปใหม่เข้ามานะครับ ทุกช่องทางนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ เดิมๆ เหมือนรถป้ายแดงนะครับ เบาะไม่มีขาด พวงมาลัยไม่มีขาดนะครับ เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวรถ FVM สองร้อยสี่สิบ คันนี้นะครับ สนใจแวะเข้ามาชมรถคันจริงได้นะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ ตัวรถสวยมากแล้วก็เครนใหม่นะครับ สำหรับไมเลจนะครับ หนึ่งแสน สามหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ กิโลเมตร สนใจชม คันจริงนะครับ แวะมานะครับ สอบถามเส้นทางได้ จะใช้เบอร์โทรหรือจะใช้พิกัด ใน Google Map นำทางมาได้นะครับ ช่วงนี้รถเครนพอมีให้เลือกนะครับทั้งหกล้อสิบล้อไม่ว่าจะเป็นกระบะคาโก้หรือเป็นพื้นเรียบนะครับ ช่วงนี้ รถพอมีให้เลือกก็แวะเข้ามานะครับ สำหรับลูกค้าที่มีรถเก่าสามารถมา turn ได้นะครับไม่ได้ใช้อย่าไปจอดเฉยๆนะครับ เอามา turn กับทางร้านได้นะครับ สนใจยังไงนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ